สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube นะครับ ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็ได้พาครอบครัวตัวกลมนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาอาบน้ำนะครับ พาครอบครัวตัวกลมลงมาอาบน้ำนะครับ วันนี้นะครับ ดูเนื้อตัวนะครับ มอมแมมมาเลยนะครับ นำทีมโดยควาญเลนนะครับ อันนี้ควาญเลนของเราครับ นำทีมมานะครับ นี่ก็พี่แสนดาวนะครับ พี่แสนดาว น้องแสนรักนะครับ อันนี้น้องแสนรัก แล้วก็แม่จิ๋มครับ แม่จิ๋มตามหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องแสนรักของเรานะครับ นานแล้วที่ไม่ได้ออกกล้องนะครับ น้องแสนรักของเรานานแล้วไม่ได้ออกกล้อง โอ้โห ดิ่งไปเลยครับ ดิ่งไปเลย <laughs> ไปแล้ว นี่จอมป่วนของเราครับ นี่ก็จะเป็นพี่แสนดาวนะครับ ดูเล่นโคลนมานะครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตก ฝนตกนะครับ ช่วงนี้ <coughs> โอ้โห ครอบครัวใหญ่นะครับ ที่นี่เรามีครอบครัวใหญ่นะครับ ฝนก็ตกด้วยนะครับ ตอนนี้ ดูบั้นท้ายครับตอนนี้ ดูบั้นท้าย ดูป้าเพ็ญนะครับ แล้วก็พี่แสนดาว พี่แสนดาวตัวนี้นะครับ พี่แสนดาว นี่พี่แสนดาวนะครับ อันนี้จันเพ็ญ แม่จิ๋ม ยายแนทนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ก็จะเป็นแสนรักนะครับ น้องแสนรักนะครับ ตอนนี้ก็ควาญให้กินกล้วยอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่แสนรักของเราครับ น้องแสนรัก วันนี้นักท่องเที่ยวไม่มีนะครับ วันนี้น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ วันนี้ครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับ ดูบรรยากาศครับ ก็พี่ควายกับพ่อใหญ่เปี๊ยกนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นแต่หลังนู้นก็สีดอมงคลนะครับ นู่นอยู่ฝั่งนู้นครับ นู่นจะเป็นสีดอมงคลของเราครับ นี่ก็จะเป็นพี่ควายกับพ่อใหญ่เปี๊ยกนะครับ โอ้โหดูป้าเพนนะครับ ใหญ่มากแล้วก็อ้วนมากครับ ดูความกล้าหาญของเนื้อทรายนะครับอยู่กลางพี่ช้างเลยนะครับ เฮ้ยมาแล้ว ตัวเล็กมาแล้วตัวเล็ก ดาว ดาว พี่ดาวของเราครับท้องปีกว่านะครับพี่แสนดาวของเราครับ เดี๋ยวพามาดูน้องแสนรักนะครับ แสนรัก ชะเอ โอ้ โอ้ โอ้
เยอะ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 มานี่เร็ว มาเยอะ
โอเคนะครับ ชำระร่างกายชำระร่างกาย โอ้
เยอะมา
หลงครับหลงหลงหลงยังหลงอยู่นะครับ
มาเร็ว มาเร็วมามามา มานี่มามา มา มามามา มาดาวมา เยอะมามา อย่าเดี๋ยวมา
ฮะ ล้างตัวครับตอนนี้ล้างตัว ถอยถอยนอนลงเลยนอนลงเลยจิมนอนลงไป โอ้โหแสนรักทำตามพี่นะครับ ดูน้ำล้นออกมาครับ ถอย ถอยหลังไป ถอยหลังไป ดาวไป ถอยไป ไป ถอยหลังเร็ว โอ้ โอ้ ดูแม่จิ๋มพาลูกไปนะครับ อึ๊บ อึ๊บ น้องแสนรักนะครับ ดูน้องแสนรัก อึ๊บ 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 ดูพี่ดาว พี่ดาวช่วยนะครับ แล้วก็แม่จิ๋มมาช่วยแล้วนะครับ กลัวลูกจะจมน้ำ โอ้ เอา เอา นิ่ง เอา เอา คอย ดาว ดาว คอย คอย พี่ดาว เบาๆ เบาๆ คอย เอา ถอย ยี
ดาว ดาว
ถอยหลังเลย ถอยหลัง ถอยหลัง ดาวนะบะบิก คือพี่ดาวไม่กล้าเล่นแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่ดาวท้องอยู่นะครับ คือเราต้องคอยควบคุมนะครับ คือไม่ให้เล่นแรงนะครับ อ่ะ นอนลงพี่ดาว รับลง รับลง อันแน่ ถอย ถอย ดาว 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 นอนลง นอนลงพี่ดาว เออ เราก่อนจะ อึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้พี่ควาญก็ได้เรียกครอบครัวตัวกลมของเรานะครับ ขึ้นไปที่บ้านพักแล้วนะครับ ก็สบายใจไปพักใหญ่นะครับ นานๆ ได้ลงมาเล่นน้ำสักทีนะครับ เนี่ย แม่จิ๋ม แสนรัก พี่แสนดาวนะครับ อุ๊ย อุ๊ย ดูความน่ารักนะครับ ของน้องแสนรักวิ่งตามพี่ควาญนะครับ วิ่งขึ้นเขานะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชมช่องของเราแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเราทำคลิปนะครับ ต่อๆ ไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ